จากตอนที่แล้วที่อี้เอ๋อคิดหาทางเอาชนะนางเอกให้ได้ นางเริ่มแผนทันที อิงเอ๋อรอใครบางคนไม่ทันไร แม่ของนางก็มาพร้อมกับโฉนดบ้านเก่าของสกุลเจียงและยังกำชับอิงเอ๋อว่าอย่าให้พลาดเป็นเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นท่านพ่อเอาตายแน่ อิงเอ๋อบอกกับท่านแม่วางใจได้ไม่ต้องกังวล นางจะนำโฉนดไปจำนำเพื่อนำเงินมาปล่อยกู้กินดอกเบี้ยสูง รับรองได้ว่าเงินคืนมาเป็นเท่าตัว ต่อจากนี้ไปหากพ่อแม่ต้องการร้านค้า อี้เอ๋อก็สามารถหาซื้อให้อย่างง่ายดายและที่สะใจกว่ายังได้โค่นนางเอกอีกด้วย ที่โรงแลกเงินยงลี่ อี้เอ๋อนำโฉนดมาจำนำ นางใส่หมวกปิดบังหน้าตาเอาไว้เพราะกลัวว่าคนจะจำนางได้ และยังบอกให้เจ้าของโรงแลกเงินว่ามีเงื่อนไขการจำนำในระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นอี้เอ๋อก็ใช้ตราประทับลงในใบฝาก และตราประทับอันนี้นั้นอี้เอ๋อขโมยมาจากของนางเอกนั่นเอง ทางด้านพระเอกคนสนิทก็มารายงานว่าตอนนี้มีโรคระบาดรุนแรง พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหลายร้อยคนต้องรีบแจกจ่ายอาหารและยารักษาโรค พระเอกสั่งให้ลู่เหลียงไปช่วย แต่ลู่เหลียงก็พยายามบ่ายเบี่ยง บอกว่าตัวเองนั้นไม่ค่อยสบาย พระเอกก็เลยให้พักก่อน พระเอกเล่าให้คนสนิทฟังว่าก่อนหน้านั้นอ๋องหนิงช่อราชบังหลวงทำให้กองทัพพ่ายแพ้ พระเอกเชื่อว่าฉินโซอี้อาจจะเป็นพยานปากสำคัญที่จะสืบสาวไปถึงอ๋องหนิงได้ ก็เลยให้คนสนิทส่งคนไปจับตาดู ในขณะที่ลู่เหลียงกำลังพักผ่อนอยู่ ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาเหมือนมีลับลมคมใน ถามลู่เหลียงจะลงมือเมื่อไหร่ ลู่เหลียงบอกให้ใจเย็นๆไม่แน่พระเอกอาจจะตายเพราะโรคระบาดก็ได้ แต่ชายคนนั้นก็พยายามบอกว่าพระเอกมียาป้องกันไม่มีทางจะเป็นเช่นนั้นแน่ และหากพระเอกสามารถรักษาโรคระบาดนี้ได้สำเร็จ รับรองว่าชื่อเสียงและผลประโยชน์ก็หลั่งไหลตามมาด้วย ให้ลู่เหลียงคิดดีๆ หากเป็นเช่นนี้ลู่เหลียงคิดว่าอ๋องหนิงจะยังคงรับลู่เหลียงเอาไว้หรือไม่ ลู่เหลียงได้ฟังก็ไม่สนใจกับคำพูดของชายคนนี้มิหนำซ้ำยังบอกให้ชายคนนี้ไปลงมือเองไม่ต้องเอาชื่ออ๋องหนิงมาขู่เขา ในคืนนั้นชายคนดังกล่าวก็ได้แอบเข้ามายังห้องเก็บยารักษาโรค เขาใช้น้ำมันลาดหวังจะเผาทำลายทิ้ง กำลังลงมือไม่ทันไรจิ๋วเย่และพระเอกก็เข้ามาพอดี ชายคนนี้รีบปฏิเสธ บอกว่าต้องการขโมยยารักษาโรคเท่านั้น เพื่อนำไปแลกเป็นเงิน พอพระเอกได้เห็นใบหน้าของชายคนนี้ก็จำได้ เขาก็คือองครักษ์ของอ๋องหนิงนั่นเอง ก็เลยสั่งให้จิ๋วเย่จับตัวไปขังเอาไว้ก่อน ที่จวนจิ้นอ๋องวันนี้มีคนมากมายมาเรียกร้องอยู่ที่หน้าจวนตะโกนบอกว่าชายาซื่อจือปล่อยเงินกู้ดอกสูง พวกเขาต้องการความเป็นธรรม มีชาวบ้านบอกว่านางเอกนั้นใช้อำนาจข่มเหงพวกตน ปล่อยเงินกู้ดอกสูงไม่พอยังให้คนทวงหนี้ทำร้ายร่างกายชาวบ้านอีก ชาวบ้านก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมจากเหล่าไทจินด้วย นางเอกแปลกใจมาก แต่ก็พอจะประเมินสถานการณ์ได้ อี้เอ๋อก็ทำทีเอ่ยขึ้น จวนจิ้นอองนี้มีธุรกิจมากมายไม่เคยขัดสนเรื่องการเงิน เหตุใดนางเอกถึงได้ทำเช่นนี้ นางเอกก็เลยคิดในใจว่านี่ก็คงจะเป็นฝีมือของอี้เอ๋ออีกแล้ว คงจะร้อนเงินถึงได้ทำแบบนี้ นางเอกทำเป็นเล่นตามแผนของอี้เอ๋อเพื่อให้นางนั้นตายใจ ธัญญาก็ถามหาหลักฐานหากว่าชายาซื่อจือเป็นคนทำแล้วหลักฐานอยู่ที่ไหนไม่ทันไรเจ้าของโรงแลกเงินยงลี่ก็เข้ามายืนยันธัญญาได้เห็นก็ตกใจถามขึ้นว่าเหตุใดนางเอกถึงได้ทำแบบนี้นางเอกเดินออกมาพร้อมบอกว่านางได้ปล่อยเงินกู้ดอกสูงจริงแต่ไม่ได้ให้ใครไปทวงหนี้และทำร้ายชาวบ้านถ้าเช่นนั้นนางเอกมีทางออกให้กับชาวบ้านนั่นก็คือชดใช้เพียงแค่เงินต้นภายในเวลาสามเดือนส่วนดอกเบี้ยนางเอกไม่เก็บชาวบ้านได้ฟังต่างพากันดีใจเป็นอย่างมากขอบคุณนางเอกสมกับเป็นชายาซื่อจือจริงๆชาวบ้านกลับพากันชมนางเอกขอโทษธัญญาที่เกิดเรื่องเช่นนี้แต่รับรองว่าเงินที่นำไปปล่อยนั้นเป็นเงินส่วนตัวของนางเอกไม่เกี่ยวกับจวนส่วนอีเอ๋อก็รอดูว่านางเอกนั้นจะจัดการยังไงต่อไปนางเอกหันมาหาเจ้าของโรงแลกเงินพร้อมกับบอกว่าจากนี้ไปนางไม่ได้ปล่อยกู้ดอกสูงอีกแล้วฉะนั้นนางเอกจะไปถอนเงินคืนทำเอาเจ้าของโรงแลกเงินหน้าเหวอไปเลยทีเดียวอีเอ๋อก็คิดในใจนางเอกจะต้องมาขโมยใบฝากกับนางอย่างแน่นอนก็เลยคิดวางแผนจัดฉากขึ้นส่วนนางเอกนั้นมีแผนในใจอยู่แล้วว่าจะจัดการกับอีเอ๋ออย่างไรในคืนนั้นก็มีเสียงเอะอะโวยวายบอกว่าอนุเฉียวหรือว่าแม่ของอีเอ๋อนั้นป่วยอีเอ๋อก็ทำเป็นวิ่งหน้าตั้งออกมาถามอาการของแม่แล้วก็สั่งให้สาวใช้รีบไปเก็บของกลับจวนสกุลเจียงพอเข้ามาในห้องอีเอ๋อก็รีบจัดฉากให้เหมือนกับว่าขโมยเข้าห้องและรื้อข้าวของกระจัดกระจายอีเอ๋อเชื่อว่ายังไงนางเอกจะต้องเข้ามาค้นห้องของตัวเองอย่างแน่นอนจากนั้นก็ทำเป็นว่ามีโจรเข้าห้องอีเอ๋อตกใจจนหกล้มและสุดท้ายก็ตกเลือดพอสาวใช้เข้าใจแผนการก็เริ่มทันทีส่วนนางเอกที่จับตาดูอยู่ก็ได้รู้แผนการของอีเอ๋อพออีเอ๋อเดินพ้นจากห้องก็รีบหลบและแอบดูได้เห็นนางเอกกับหญิงคนหนึ่งเข้าไปยังห้องของตัวเองก็คิดว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้พอได้จังหวะอีเอ๋อกับสาวใช้ก็กลับไปห้องสาวใช้ร้องตะโกนขึ้นทันทีว่ามีโจรบุกเข้าห้องอีเอ๋อทำท่าจะหกล้มแต่ไม่ทันไรนางเอกเข้ามาพยุงเอาไว้บอกให้อีเอ๋อระวังด้วยยิ่งกำลังท้องกำลังไส้นางเอกก็ทำท่าแปลกใจว่าเหตุใดห้องถึงได้รกรุงรังแบบนี้อีเอ๋อชี้หน้านางเอกหาว่านางเอกนั้นเข้ามาขโมยของแม่บ้านในจวนก็เดินเข้ามาบอกว่ามาส่งของให้กับอีเอ๋อแล้วแม่บ้านในจวนก็เอาบางอย่างให้กับอีเอ๋อดูพร้อมกับถามขึ้นว่าจำสิ่งนี้ได้หรือไม่อีเอ๋อบอกว่ามันก็คือป้ายหยกที่เคยทำหายแล้วเหตุใดถึงได้อยู่กับนางพร้อมกับจะเข้าไปเอาคืนแต่นางเอกไม่ให้นางเอกเข้าเรื่องทันทีบอกว่าผ้าแพรที่จวนซื้อมาคุณภาพไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนก็เลยสงสัยให้แม่บ้านแอบตามผู้คุมหวังไปดูเลยได้รู้ว่าผู้คุมหวังใช้ป้ายหยกอันนี้แสดงให้คนที่ร้านดูจากนั้นพวกเขาก็เอาผ้าแพรที่คุณภาพต่ำออกมาไม่พอผู้คุมหวังยังแอบเอาตั๋วเงินให้กับคนที่ร้านอีกอีเอ๋อก็พยายามเฉยๆว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม่บ้านจวนบอกว่าพอแม่บ้านไปซื้อผ้าแพรเองก็ได้ผ้าแพรที่คุณภาพดีเหมือนเดิมแล้วมันหมายความว่ายังไง นางเอกเชื่อว่าต้องมีคนแอบสั่งการให้ผู้คุมหวังร่วมกับร้านขายผ้าใช้ผ้าคุณภาพต่ำเพื่อมาสวมรอยเป็นของดีหวังที่จะหากำไรจากสิ่งนี้และป้ายนี้ก็คือหลักฐานชิ้นสำคัญอีเอ๋อก็ทำเป็นบอกว่าก็แค่ป้ายหยกที่หายอาจมีคนจงใจที่จะใส่ร้ายนางก็ได้นางเอกก็เลยให้แม่บ้านยื่นสมุดบัญชีของร้านขายผ้าให้อีเอ๋อดูนั่นก็คือญาติผู้พี่สกุลเฉียนของอี้เอ๋อนางกลัวว่าจะถูกทางการจับก็เลยมอบสมุดบัญชีให้ซึ่งมันก็ชี้ชัดว่าอี้เอ๋อนั้นยักยอกเงินจากการจัดซื้อผ้าในจวนอี้เอ๋อโยนสมุดบัญชีทิ้งถามนางเอกว่าคิดจะทำอะไรนางเอกเดินเข้าหาอี้เอ๋อทำเป็นบอกว่าเห็นแก่ที่อี้เอ๋อกำลังท้องกำลังไส้แค่อี้เอ๋อคืนเงินที่ยักยอกไปเรื่องนี้จะจบทันทีอี้เอ๋อรีบเปลี่ยนท่าทีจากที่เคยแข็งกระด้างก็ทำเป็นอ่อนน้อมพูดจาเสียงอ่อนเสียงหวานบอกนางเอกว่าจะหาเงินจากที่ไหนมาให้เยอะแยะขนาดนั้นนางเอกก็เลยหาทางออกให้อี้เอ๋อบอกว่าของมีค่าในห้องของอี้เอ๋อก็มากมายเช่นนั้นก็ยึดให้หมดนางเอกเรียกชุนเหมยสาวใช้เข้ามาเก็บของมีค่าให้หมดอี้เอ๋อกำลังจะโวยวายแต่ก็ถูกนางเอกขู่เอาไว้หากไม่ยอมเรื่องนี้ถึงหูท่านย่าอย่างแน่นอนแล้วรู้หรือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอี้เอ๋อก็เลยเงียบทันทีไม่ทันไรนางเอกเห็นกำไรในข้อมือของอี้เอ๋อก็ทำเป็นบอกว่ามีอีกชิ้นหนึ่งจากนั้นก็หยิบเอาใบฝากที่อี้เอ๋อซ่อนอยู่ในเสื้อออกมาทำเป็นถามว่าใบฝากของนางทำไมถึงได้มาอยู่กับอี้เอ๋อได้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอี้เอ๋อเป็นคนขโมยนั่นเองอี้เอ๋อหาทางออกไม่ได้ก็ทำท่าเหมือนจะเป็นลมเพื่อให้พ้นข้อกล่าวหาแต่นางเอกก็บอกว่าในเมื่อใบฝากเป็นของนางเอกเช่นนั้นนางเอกก็จะเอาไปก่อนไปก็ไม่ลืมที่จะทวงหนี้ตามสัญญาที่อี้เอ๋อทำไว้กับนางเอกเพราะครบกำหนดหนึ่งเดือนแล้วบ้านที่จำนองไว้นางเอกขอยึดแล้วกันแล้วก็เดินจากไปพอนางเอกไปจากที่จะเป็นลมก็หายเป็นปลิดทิ้งเหลือไว้เพียงความโมโหที่มีต่อนางเอกนางเอกกลับมาถึงตำหนักชุนเหมยสาวใช้ถึงกับชมนางเอกที่เก่งกาจสามารถจริงๆได้หลักฐานและยังได้ของมีค่าอีกมากมายสมกับเป็นชายาซื่อจื่อซะจริงๆแต่ชุนเหมยก็ยังแปลกใจที่บอกว่าอนุเฉียวป่วยก็เพื่อหลอกล่อให้นางเอกไปขโมยใบฝากนางเอกเลยเล่าให้ฟังว่าอีเอ๋อนั้นรู้ว่านางเอกจะไปขโมยนางจึงเปลี่ยนแผนเพื่อแหกตาให้อีเอ๋อสนใจเรื่องอื่นพออีเอ๋อเผลอนางเอกก็หยิบเอาใบฝากอย่างไม่ได้ตั้งใจแล้วทั้งสองคนก็พากันหัวเราะพอใจวันต่อมาพ่อแม่ของอีเอ๋อมาที่จวนจิ้นอ๋องนางเอกและอีเอ๋อออกมาต้อนรับแม่ของอีเอ๋อรีบเข้าไปถามอีเอ๋อทันทีว่าเรือนเก่าเหตุใดถึงถูกยึดอีเอ๋อก็อีหลอบเดิมชี้ไปที่นางเอกบอกว่าเป็นเพราะนางเอกว่าแล้วก็ร้องไห้ทำท่าทางน่าสงสารนางเอกเห็นแบบนั้นก็คิดในใจว่าอีเอ๋อร้องไห้นางก็ร้องไห้ได้เหมือนกันนางเอกก็ร้องไห้ขึ้นมาทันทีบอกว่านับตั้งแต่กลับบ้านครั้งนั้นนางเอกก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแม่ของอีเอ๋อก็เลยเค้นถามว่าโฉนดที่ดินอยู่ไหน อีเอ๋อทำหน้าเศร้าสร้อยรู้ว่าตัวเองทำพลาดท่านแม่ก็เลยตบเข้าให้หนึ่งชาติและต่อว่าอีเอ๋อรับปากเป็นอย่างดีจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเหตุใดกลายเป็นแบบนี้ท่านพ่อที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยพอได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งโมโหต่อว่าสองแม่ลูกที่รวมหัวกันหลอกเขาและยังตบตีแม่ของอีเอ๋อที่ขโมยโฉนดไปจนทำให้สกุลเจียงชื่อเสียงป่นปี้นางเอกเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีก็เลยรีบขอตัวออกไปฉากตัดมาที่พระเอกคนสนิทมารายงานว่าจุดสุดท้ายที่ได้พบกับเฉินโซอี้ก็คือชานเมืองฝั่งตะวันตกพร้อมกับภาพวาดของฉินโซอี้พระเอกได้เห็นก็บอกว่าพรุ่งนี้เดินทางไปที่นั่นเช้าวันต่อมาชานเมืองฝั่งตะวันตกพระเอกได้แจกอาหารและยารักษาโรคในขณะนั้นก็สังเกตเห็นชายคนหนึ่งมีสัญลักษณ์ไฝที่ปลายคิ้วเหมือนกับภาพที่จิวเย่เอาให้ดูคิดว่าจะต้องเป็นฉินโซอี้อย่างแน่นอนก็เลยสั่งให้จิวเย่ตามไปดูไม่ทันไรก็มีคนมาบอกว่าโรคระบาดได้แพร่กระจายเพิ่มขึ้นอีกทำให้ผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นตอนนี้ยารักษาโรคก็ไม่เพียงพอพระเอกแปลกใจว่าเป็นไปได้อย่างไรเขาได้คอยดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีเหตุใดผู้ป่วยถึงได้เพิ่มขึ้นแล้วยาก็หมดอีกด้วยซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพราะลู่เหลียงนั่นเองที่วางแผนให้โรคระบาดแพร่กระจายออกไปลู่เหลียงแอบฟังที่พวกพระเอกคุยกันและทำให้คิดไปถึงคำพูดของอ๋องหนิงที่บอกว่าหากไม่รีบจัดการกับพระเอกอาจจะเป็นลู่เหลียงที่ถูกจัดการก็เลยคิดที่จะวางแผนจัดการพระเอกคืนนั้นพระเอกได้เดินทางไปเก็บสมุนไพรบนเขารู้สึกไม่ชอบมาพากลไม่ทันไรก็ถูกกับดักที่วางเอาไว้จนตกหน้าผาสูงทางด้านลู่เหลียงที่กำลังดื่มสุราและทำลายหลักฐานนั้นมันก็คือหน้าไม้บอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของเขาหากจะโทษต้องโทษอ๋องหนิงเพราะเขาเป็นคนสั่งการไม่ทันไรก็มีทหารนำสิ่งของพระเอกมาให้กับลู่เหลียงพร้อมกับบอกว่าพระเอกพลาดท่าตกหน้าผาบนเขาตอนนี้หาตัวไม่เจอเจอแต่ยันที่นางเอกเคยมอบให้ติดตัวเอาไว้ลู่เหลียงได้เห็นก็ทำเป็นร้องไห้เสียใจที่ต้องมาเสียพี่ชายไปวันต่อมานางเอกมาที่เรือนร่ายรำรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากว่าเหตุใดทำไมเงียบแบบนี้ไม่ทันไรชุนเหมยก็วิ่งเข้ามาบอกว่าวันนี้มีแขก วี ไอ พี มาเหมาร้านและยังอยากเจอกับนางเอกอีกด้วยนางเอกแปลกใจว่าใครกันพอได้เห็นก็จำได้ทันทีนางเอกทักทายอองหนิงแปลกใจว่าอองหนิงมาที่นี่มีธุระอันใดกับนางเอกอย่างนั้นหรืออองหนิงพูดขึ้นทันทีว่าพระเอกตายแล้วนางเอกได้ฟังใจหายไปชั่วขณะแต่ก็ทำเป็นนิ่งถามอองหนิงรู้ได้อย่างไรว่าพระเอกตายและมีหลักฐานอะไรที่พอจะบ่งบอกได้ว่าพระเอกตายแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของอองหนิงนั้นต้องการสิ่งใดอองหนิงได้ฟังก็หัวเราะจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องบอกว่าที่มาวันนี้เพราะอยากเจอกับนางเอกและก็อยากมาดื่มด้วยนางเอกได้ฟังปฏิเสธทันทีแต่อองหนิงก็ยังยิ้มและยังบอกอีกด้วยว่าสนใจนางเอกมาตั้งนานแล้วชวนนางเอกไปอยู่ด้วยเขาไม่สนว่านางเอกนั้นจะเคยผ่านอะไรมา นางเอกไม่คิดรีบปฏิเสธในทันทีพร้อมกับขอตัวมันก็ยิ่งทำให้อ๋องหนิงนั้นสนใจนางเอกมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะไม่เคยมีใครกล้ามาปฏิเสธเขาแบบนี้มาก่อนนางเอกกลับมาถึงจวนไม่เชื่อว่าพระเอกตายนั้นจะเป็นเรื่องจริงเพราะชาติที่แล้วพระเอกยังปลอดภัยไม่ทันไรชุยเหมยก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาบอกว่าลู่เหลียงกลับมาแล้วนางเอกรีบวิ่งออกมาแล้วถามหาพระเอกลู่เหลียงก็เลยบอกว่าพระเอกออกไปเก็บยาบนเขาแล้วพลัดตกหน้าผานางเอกถึงกับอึ้งไม่อยากจะเชื่อเพราะมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆลู่เหลียงมอบยันศักดิ์สิทธิ์ที่นางเอกเคยให้พระเอกบอกว่ามีเพียงสิ่งนี้ตกอยู่นางเอกได้เห็นร้องไห้ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นความจริงหากเกิดอะไรขึ้นก็จะต้องเห็นศพเท่านั้นแค่ของชิ้นเดียวไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าพระเอกจะตายจริงๆลู่เหลียงก็ตอกย้ำว่าหน้าผาสูงขนาดนั้นจะเหลือเหรอนางเอกถามหาจิวเย่ทหารคนสนิทของพระเอกลู่เหลียงบอกว่าหายตัวไปหรืออาจตายด้วยโรคระบาดไปแล้วก็เป็นได้นางเอกคิดว่ามันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นนางเอกสั่งให้ชุยเหมยเตรียมเทียบเชิญนางเอกจะเข้าเฝ้าองค์หญิงใหญ่เช้าวันต่อมาอี้เอ๋อได้รู้ว่าพระเอกตายก็ดีใจเป็นอย่างมากเพราะต่อไปนางเอกก็จะไม่มีที่ให้พึ่งแล้วพระเอกไม่อยู่ก็ไม่มีใครสืบสายเลือดสกุลลู่ได้แต่ตอนนี้นางแท้งลูกไปแล้วลู่เหลียงได้ฟังก็เลยบอกว่ามันจะไปยากอะไรถ้าเช่นนั้นคืนนี้เขาจะจัดหนักให้เองจากนั้นก็อุ้มอีเอ๋อเข้าห้องทันทีที่จวนจิ้นอ๋องกำลังจัดงานขาวดำครับนางเอกเห็นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากถามว่าใครเป็นคนสั่งคนงานบอกว่าองค์ชายรองหรือว่าลู่เหลียงนั่นเองนางเอกโมโหเป็นอย่างมากบอกว่าลู่เหลียงไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้จากนั้นก็สั่งให้ปลดออกให้หมดแม่บ้านจวนเข้ามาบอกนางเอกว่าตอนนี้ท่านย่าก็ล้มป่วยเพราะเสียใจกับการจากไปของพระเอกก็เลยอยากให้นางเอกนั้นใจเย็นๆก่อนให้ดูแลตัวเองให้ดีฉากตัดมาที่อ๋องหนิงอ๋องหนิงชมลู่เหลียงเป็นการใหญ่ที่ไม่ทำให้เขาผิดหวังสักนิดไม่เสียแรงที่ไว้ใจในขณะนั้นก็มีหญิงนั่งบรรเลงพิณให้กับอ๋องหนิงได้เชยชมลู่เหลียงได้ฟังก็ถึงกับออกปากว่าฝีมือของแม่นางผู้นี้ถือว่ายอดเยี่ยมอ๋องหนิงเลยบอกว่าฮูหยินผู้นี้ก่อนที่นางจะแต่งงานเคยเป็นยอดฝีมือในการเล่นพิณที่มีชื่อเสียงมาก่อนหญิงนางนี้เดินเข้าหาอ๋องหนิงจากนั้นก็นั่งตักแล้วพูดบางอย่างนางท่าทางทำยั่วยวนออดอ้อนทั้งคู่นัวเนียกันต่อหน้าลู่เหลียงมันก็ทำให้ลู่เหลียงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของรองเจ้ากรมพระคลังนั่นหมายความว่าอ๋องหนิงชอบหาความสุขกับหญิงที่มีสามีแล้วอย่างนั้นหรือลู่เหลียงก็เหมือนกับคิดอะไรอยู่ในใจครับนางเอกนั่งคิดถึงคำพูดของพระเอกไม่ทันไรก็ปรากฏแสงจากโคมไฟ นางเอกรู้ทันทีว่าเป็นพระเอกแน่ๆรีบโผล่เข้าไปหาแล้วจูบทันทีไม่รีรอพระเอกก็ขอโทษนางเอกที่ทำให้เป็นห่วงนางเอกเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุใดไม่ส่งข่าวให้นางเอกรู้พระเอกกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเลยไม่ส่งข่าวกลับมานางเอกทั้งร้องไห้ทั้งดีใจพระเอกก็อุ้มนางเอกเข้าห้องไม่ต้องบรรยายครับว่าอะไรหลังจากนั้นเช้าวันต่อมาก็มีราชโองการเลื่อนตำแหน่งให้กับพระเอกพร้อมพระราชทานทองคำหนึ่งร้อยตำลึงพอจบพระราชโองการลู่เหลียงก็บอกว่าพระเอกตายไปแล้วถ้าเช่นนั้นเขาก็ขอเป็นคนรับแทนก็แล้วกันไม่ทันไรพระเอกก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้ลู่เหลียงนั้นตกใจอย่างมากธัญญาเองก็ตกใจไม่น้อยพระเอกรีบคุกเข่ารับราชโองการและก็ยังมีพระราชโองการของลู่เหลียงอีกหนึ่งฉบับที่ละเลยหน้าที่มีใจคิดโลภมากบุ่มบามรับโทษสถานหนักโบยสามสิบทีลู่เหลียงและอีเอ๋อมองหน้ากันด้วยความตกใจไม่คิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้ลู่เหลียงถูกลงโทษหลังจากเสร็จการลงโทษกำลังกลับพระเอกก็เรียกเอาไว้บอกว่าลู่เหลียงลอบวางแผนทำร้ายพระเอกอีกทั้งยังสมคบคิดกับอ๋องหนิงทำชั่วลู่เหลียงได้ฟังก็รีบแก้ตัวบอกว่าตัวเองนั้นถูกใส่ร้ายพระเอกก็เลยบอกว่าโทษนี้ก็โบยสามสิบครั้งเช่นกันอีเอ๋อรีบขอร้องให้ท่านย่าช่วยพูดแต่ท่านย่ากลับบอกว่าสกุลลู่ซื่อสัตย์ภักดีมาโดยตลอดหากใครทำผิดก็จะต้องรับโทษลู่เหลียงถูกนำตัวไปลงโทษอีกรอบต่อมาครับที่จวนอ๋องหนิงลู่เหลียงมาหาอ๋องหนิงเพื่อขอร้องให้อ๋องหนิงให้โอกาสเขาอีกสักครั้งอ๋องหนิงนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนักที่ลู่เหลียงยังมีหน้ามาขอร้องเขาอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจแต่ลู่เหลียงก็บอกว่าเพื่อเป็นการขอโทษเขานั้นได้เตรียมของขวัญอย่างดีเอาไว้ให้หนิงอ๋องหนิงอ๋องจะต้องชอบอย่างแน่นอนหนิงอ๋องไม่เชื่อว่าลู่เหลียงจะมีของดีไม่ทันไรลู่เหลียงก็สั่งให้คนยกเข้ามาพออ๋องหนิงเปิดออกดูปรากฏว่าเป็นผู้หญิงลู่เหลียงบอกว่าคนคนนี้ก็คือภรรยาของลู่เหลียงเองเจียงอี้เอ๋ออ๋องหนิงได้เห็นก็ถึงกับตาโตหัวเราะอย่างพอใจพร้อมกับบอกว่าเขารับของขวัญชิ้นนี้ของลู่เหลียงเอาไว้ก็ได้ซึ่งลู่เหลียงเองก็มีแผนอะไรในใจเช่นกันอีเอ๋อกลับมาถึงตำหนักก็ดิ่งเข้าตบลู่เหลียงทันทีต่อว่าลู่เหลียงใช่คนอยู่หรือเปล่าทำไมถึงได้ชั่วช้าแบบนี้ทำได้แม้กระทั่งกับภรรยาของตัวเองวางยาไม่พอยังส่งตัวให้กับคนอื่นลู่เหลียงรีบเดินเข้ามาหาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันมีเหตุผลรู้ว่ามันไม่เหมาะสมจากนั้นก็เดินไปเอาแส้ทำท่าทางขึงขังเหมือนจะจัดการกับอีเอ๋ออีกรอบแต่แล้วก็คุกเข่าต่อหน้าอีเอ๋ออยากให้อีเอ๋อรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันมีเหตุผลจริงๆตอนนี้งานราชการของเขาได้พังพินาศไปหมดแล้วสิ่งเดียวที่เขาจะอาศัยได้ก็มีเพียงแต่อำนาจของอองหนิงผู้นี้เท่านั้นเขารู้ว่ามันผิดแต่อยากให้อีเอ๋อช่วยเขาด้วยช่วยให้เขาได้รับความไว้วางใจจากอองหนิงสักครั้งเขายอมให้อีเอ๋อเคียนตีอีเอ๋อก็ไม่ได้ทำหรอกครับแต่กลับบอกลู่เหลียงว่าลู่เหลียงนั้นช่างเป็นคนที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์แล้วก็เดินออกจากตำหนักไป ฉากตัดมาที่จวนอ๋องหนิงอีเอ๋อถูกปิดตาเอาไว้อ๋องหนิงได้เห็นก็คิดว่าลู่เหลียงเป็นคนส่งภรรยาของตัวเองมาให้อีกแต่อีเอ๋อนั้นก็ปฏิเสธนางบอกว่าเป็นความต้องการของนางเองอีเอ๋อคิดว่าลู่เหลียงนั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหนไร้สามารถต่างกับนางแม้จะเป็นหญิงแต่ก็สามารถเป็นดาบทิ่มแทงคนอื่นที่หนิงอ๋องต้องการได้หากหนิงอ๋องเมตตานางอ๋องหนิงได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกพอใจขึ้นมาและสิ่งแรกที่อ๋องหนิงอยากจะได้นั่นก็คือชายาซื่อจือหรือว่านางเอกนั่นเองเลยครับวันต่อมาอีเอ๋อได้รับคำสั่งจากอ๋องหนิงให้ไปทำบางอย่างและในคืนนั้นอีเอ๋อได้แอบเข้าไปยังห้องของนางเอกได้เจอเข้ากับใบหย่าแปลกใจเป็นอย่างมากจากนั้นก็แอบเอาชุดชั้นในของนางเอกไปด้วยซึ่งนั่นก็คงจะเป็นแผนการของอ๋องหนิงอ๋องหนิงมาหานางเอกที่เรือนร่ายรำนางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมอ๋องหนิงคอยแต่จะจับจ้องนางเอกทั้งๆที่หญิงสาวในเมืองนี้ก็มีตั้งมากมายซึ่งนั่นก็เป็นเพราะนางเอกไม่เหมือนใครนางเอกเป็นคนที่หนิงอ๋องต้องการแต่กลับไม่ได้มาครอบครองมันก็ยิ่งทำให้เขาอยากได้มากยิ่งขึ้นจากนั้นก็เอาหนังสือหย่าเข้ามาบอกว่าแท้จริงแล้วนางเอกกับพระเอกได้หย่าขาดจากกันแล้วเขาดีใจเป็นอย่างมากนางเอกได้เห็นก็แปลกใจว่ามันไปอยู่กับอ๋องหนิงได้อย่างไรนางเอกบอกว่าอ๋องหนิงนี้ช่างสามารถมากล้นขนาดห้องของนางเอกก็สามารถเข้าไปได้อ๋องหนิงก็เลยบอกว่านางเอกกับพระเอกแต่งงานกันปลอมๆฉะนั้นนางเอกเลือกเขาไม่ดีกว่าหรือนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็อยากจะหัวเราะออกมาหาว่าอ๋องหนิงนี้ชักมันหน้าจนเกินไปแล้วพระเอกทั้งหล่อทั้งรวยอีกทั้งยังสอบเข้าเป็นเจี้ยหยวนได้ตระกูลสูงส่งจงรักภักดีนางเอกจะเลือกอ๋องหนิงทำไมกันอ๋องหนิงก็น่าเสียไปเหมือนกันที่เห็นนางเอกพูดเช่นนั้นแต่ก็บอกว่าตอนที่อยู่ด่านซิ่งหยางถือว่าพระเอกนั้นโชคดีที่รอดมาได้แต่เขาคิดว่าโชคคงไม่เข้าข้างพระเอกตลอดไปหรอกนางเอกได้ฟังแบบนั้นก็รู้ทันทีเป็นฝีมือของอ๋องหนิงนี่เองอ๋องหนิงบอกกับนางเอกว่าอย่าให้เขาต้องรอนานและเขายังมีวิธีที่จะทำให้นางเอกมาหาเขานางเอกเป็นคนฉลาดย่อมรู้ว่าควรทำยังไงนางเอกยื่นไปหยิบใบยากับอ๋องหนิงจากนั้นก็ฉีกขาดเป็นชิ้นๆบอกอ๋องหนิงอย่าเอาพระเอกมาขู่ให้นางเอกกลัวแล้วก็เดินออกไปรับฉากตัดมาที่พระเอกทหารได้เข้ามาส่งจดหมายลับของจิวเย่ในข้อความบอกเอาไว้ว่าพบตัวของฉินโซอี้แล้วและตอนนี้กำลังเดินทางกลับจากนั้นก็มองไปเห็นของบางอย่างบนโต๊ะก็แปลกใจว่ามันคืออะไรทหารบอกว่าเป็นของอ๋องหนิงที่ส่งมาให้กับพระเอกหากพระเอกได้เห็นจะรู้เองว่าต้องทำอย่างไรพอพระเอกเปิดออกดูได้เห็นว่าเป็นของของนางเอกก็ตกใจรีบไปหานางเอกในทันที พอได้เจอกันนางเอกก็เล่าว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ด่านซิ่งหยางเป็นฝีมือของอองหนิงพระเอกเองก็บอกว่าเป็นอองหนิงจริงๆเพราะได้ตามสืบมานานแล้วตอนนี้มีพยานหลักฐานที่จะสามารถฟ้องร้องเอาผิดอองหนิงได้เหตุที่ปิดบังนางเอกเป็นเพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับนางเอกไม่คิดว่าอองหนิงจะหันมาเล่นงานนางเอกนางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่อองหนิงมาหาที่เรือนไร่รำเพื่อจะลองใจนางเอกกับพระเอกพระเอกได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกโมโหที่อองหนิงนั้นช่างชั่วร้ายอะไรขนาดนี้พร้อมกับยื่นชุดของนางเอกให้ดูพอนางเอกได้เห็นก็มั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าต้องเป็นฝีมือของน้องสาวตัวดีอย่างแน่นอนคิดว่าอี้เอ๋อจะต้องร่วมมือกับอองหนิงเป็นแน่ถึงทำเรื่องแบบนี้ออกมาได้พระเอกบอกว่าอีกไม่นานจะได้หลักฐานที่สามารถจัดการกับอองหนิงได้จากนั้นก็จะส่งถวายฮ่องเต้เพื่อโค่นล้มอองหนิงให้ราบคาบในทีเดียวและหลังจากนี้อยากให้นางเอกระมัดระวังตัวเอาไว้พร้อมกับมอบแหวนพิเศษวงหนึ่งให้กับนางเอกบอกว่าในนี้มันใส่ยาพิษได้หากเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสามารถใช้ยานี้จัดการได้ทันทีจากนั้นนางเอกบอกว่าองค์หญิงใหญ่ไววานให้นางเอกพาไปยังวัดแห่งหนึ่งเพื่อไปขอยันศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองอาการป่วยของมารดาสหายและเรื่องใบยากับชุดนางเอกนั้นก็จะไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆอย่างแน่นอนฉากตัดมาที่จวนอ๋องหนิงมีหญิงคลุมชุดขาวลงมาจากรถม้าคนผู้นี้ก็คืออีเอ๋อนี่เองแหละครับและก็ไม่พ้นสายตาของนางเอกที่แอบตามนางมาก็เลยได้รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของอี้เอ๋อจริงๆพร้อมกับคิดว่าอี้เอ๋อนี้หาเรื่องใส่ตัวเข้าอีกแล้วที่จวนจิ้นอ๋องในขณะที่อี้เอ๋อกำลังเดินเข้ามาก็ได้ยินเสียงของพระเอกนางเอกทะเลาะกันอย่างรุนแรงก็เลยทำให้อี้เอ๋อนั้นเข้าใจไปว่าแท้จริงแล้วนางเอกกับพระเอกแค่แกล้งทำเป็นรักกันเท่านั้นและยังได้ยินที่นางเอกบอกกับสาวใช้ชุยเหมยให้ส่งเอกสารลับไปยังอ๋องหนิงซึ่งนี่ก็คงจะเป็นแผนของนางเอกที่หลอกล่อให้อี้เอ๋อตายใจในขณะที่ชุยเหมยสาวใช้ของนางเอกสั่งให้คนไปส่งจดหมายให้กับอ๋องหนิงอี้เอ๋อที่คอยตามดูเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปหาชายส่งจดหมายพร้อมกับขอดูจดหมายโดยให้เงินก้อนหนึ่งซึ่งข้อความในจดหมายนั้นเป็นการนัดพบระหว่างนางเอกกับอ๋องหนิงอ๋องหนิงนั้นพอได้รับจดหมายที่นางเอกส่งมาให้ก็ยิ้มพอใจเป็นอย่างยิ่งที่นางเอกนั้นนัดพบกับตัวเองที่เรือนไร่รำอ๋องหนิงนั่งดื่มสุราอย่างมีความสุขคิดว่าวันนี้จะต้องสมหวังอย่างแน่นอนไม่ทันไรประตูห้องก็เปิดขึ้นแต่กลับเป็นอี้เอ๋อที่ใส่ชุดวาบวิวเพื่อหวังยั่วยวนอ๋องหนิงเต็มที่อ๋องหนิงแปลกใจมากว่าอี้เอ๋อมาทำอะไรที่นี่ได้ทีอี้เอ๋อก็เล่นละครทำเป็นบอกว่าได้รับจดหมายจากอ๋องหนิงนัดหมายนางมายังที่นี่และคนที่ส่งจดหมายให้นางก็คือชุยเหมยสาวใช้คนสนิทของนางเอกทำเอาอ๋องหนิงได้ฟังก็โมโหและไม่พอใจเป็นอย่างมากคิดว่าตัวเองนั้นคงถูกนางเอกหลอกเขาให้แล้วเขานั้นมองนางเอกต่ำไปจริงๆอี้เอ๋อเห็นแบบนั้นก็รีบเข้ามารินเหล้าให้จากนั้นก็เข้าแผนของนางอี้เอ๋อเข้าไปนั่งที่ตักอ๋องหนิงกำลังจะยกเหล้าให้อ๋องหนิงดื่มแต่เปลี่ยนใจอี้เอ๋อเทเหล้าราดลงบนตัวเพื่อยั่วยวนอ๋องหนิง และมันก็ได้ผลครับอ๋องหนิงทนไม่ไหวจริงๆก็เลยจัดให้อีเอ๋อไปชุดใหญ่ๆเลยทีเดียวส่วนทางด้านนางเอกไม่ทันไรองค์หญิงใหญ่กลับสหายคนสนิทก็มาพอดีนางเอกทำการต้อนรับเป็นอย่างดีสหายคนสนิทขององค์หญิงใหญ่ผู้นี้ก็คือภรรยาของอ๋องหนิงนั่นเองแหละครับนางขอบคุณนางเอกเป็นอย่างมากเกี่ยวกับยันคุ้มภัยข่าวก่อนจากนั้นนางเอกบอกว่าได้จัดเตรียมสถานที่ต้อนรับองค์หญิงใหญ่และสหายไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เชิญทันทีในจังหวะนี้นางเอกก็ได้เตรียมแผนการเอาไว้อย่างแยบยลไม่ทันไรก็ทำเป็นเดินชนกับหญิงคนหนึ่งจนทำให้ของบางอย่างหล่นลงนางเอกได้เห็นก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นของล้ำค่าได้มาจากที่ใดหญิงสาวบอกว่ามีแขก วี ไอ พี มอบให้กับนางชายาของอองหนิงได้เห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นของของอองหนิงก็เลยตรงไปยังห้องนั้นทันทีพอเปิดประตูเข้าไปก็พังฉากกั้นจนล้มอองหนิงโมโหเป็นอย่างมากคิดว่าใครบังอาจมารบกวนเวลาอันมีความสุขพอได้เห็นว่าเป็นชายาของตัวเองก็ต้องตกใจอย่างที่สุดรีบใส่ร้ายอี้เอ๋อทันทีว่าโดนยั่วยวนจนเขาทนไม่ไหวชายาอองหนิงก็สอบถามชื่อเสียงเรียงนามของอี้เอ๋อว่าเป็นใครมาจากไหนพอได้รู้ว่าเป็นภรรยาของลู่เหลียงคนที่ถูกราชโองการลงโทษก็เข้าใจทันทีว่าเหมือนกันไม่มีผิดช่างเหมาะสมกันยิ่งนักแล้วก็สั่งให้อี้เอ๋อออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ทันไรชายาของอองหนิงก็จัดการกับอองหนิงต่อว่าที่เห็นผู้หญิงเป็นผักปลาอองหนิงพยายามแก้ตัวว่าดื่มเยอะเลยทำให้ขาดสติชายาอองหนิงสาดเหล้าเข้าหน้าเพื่อเตือนสติโดยที่อองหนิงนั้นไม่กล้าตอบโต้สักคำเหมือนกับว่าอองหนิงผู้นี้นั้นกลัวเมียนั่นเองแหละครับแต่ก็ให้แปลกใจว่าชายาของตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรนางบอกว่าหากไม่ได้มาเยี่ยมมารดาก็คงจะไม่รู้ว่าอองหนิงหาความสุขแบบนี้อองหนิงก็พยายามหาข้อแก้ตัวชายาอองหนิงก็รู้สึกอับอายอย่างมากที่ต้องมาเจอภาพอุจจาตาเช่นนี้นางเป็นถึงแม่ทัพหญิงเหตุใดอองหนิงถึงได้ดูถูกนางแบบนี้จากนั้นก็จัดการตบเขาให้อองหนิงไม่พอใจแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรชายาก็จัดการบิดหูและยังต่อว่าที่อยู่ได้มาจนถึงวันนี้มันก็เป็นเพราะท่านพ่อท่านแม่ของนางที่คอยคุ้มกะลาหัวให้ช่างหน้าขายหน้ายิ่งนักจากนั้นก็ถีบเข้าให้อีกหนึ่งทีก่อนเดินออกไปชายาอองหนิงรีบขอตัวกลับทันทีนางเอกเห็นแบบนี้เข้าก็ยิ้มพอใจมากๆเดินเข้าไปเย้ยอองหนิงว่าเหตุใดถึงได้มีสภาพเช่นนี้ซึ่งมันก็ทำให้อองหนิงนั้นได้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของนางเอกนั่นเองอองหนิงก็เลยแค้นใจอย่างมากพร้อมกับหมายหัวนางเอกเอาไว้จะกลับมาเอาคืนแน่นอนแล้วก็รีบเดินออกไปครับองค์หญิงใหญ่เดินเข้ามาหานางเอกบอกว่ารู้นะว่านี่เป็นแผนของนางเอกนางเอกเองก็ยอมรับเพราะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันถูกอองหนิงคุกคามนางเอกเลยต้องใช้วิธีแบบนี้องค์หญิงใหญ่ก็เลยเข้าใจแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่นางเอกทำนั้นก็เพื่อป้องกันตัวเองแต่ไม่คิดว่านางเอกนั้นจะใจกล้าถึงเพียงนี้พร้อมกับเตือนนางเอกด้วยว่าให้ระวังตัวให้มากนางเอกรีบขอบพระทัย ก่อนไปอองหนิงก็ได้มาส่งชายาตัวเองขึ้นเกี้ยว บอกว่าหากจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วจะรีบไปเยี่ยมแม่ยายด้วย ชายาอองหนิงมองหน้าก่อนจะบอกให้อองหนิงดูแลตัวเองให้ดีเถอะ หากนางรู้ว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นอีกอองหนิงระวังจะไม่มีจวนให้อยู่ก็แล้วกัน ทิ้งท้ายอย่างน่ากลัวเลยทีเดียวครับ สมกับเป็นแม่ทัพหญิง ส่วนอองหนิงตอนนี้เรียกให้ลู่เหลียงและอี้เอ๋อมาที่จวน จากนั้นก็จัดการเฆี่ยนทั้งสองคนด้วยความโมโหอย่างมากที่เป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น แต่อี้เอ๋อก็พยายามบอกว่าเป็นเพราะนางเอกที่วางแผนเรื่องนี้ อองหนิงไม่เชื่อที่อี้เอ๋อบอกเพราะรู้ว่าอี้เอ๋อนั้นเป็นคนสับเปลี่ยนข้อความในจดหมาย จนทำให้เกิดเรื่องที่น่าขายหน้าอย่างมาก และคิดว่าจะต้องเอาคืนนางเอกให้สาสมที่กล้ามาลองดีกับคนอย่างเขา แต่ว่าจากนั้นมันก็จบตอนลงไปซะก่อนอีกแล้วล่ะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ